สวัสดีค่ะ พบกันกับป้าศรีอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าศรีจะมาพับเหรียญโปรยทานเป็น รูปแบบนี้ค่ะ ดาว8แฉกค่ะ สวยงามแบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ตัดริบบิ้นเบอร์2นะคะ ที่ความยาว 30 เซนติเมตร แล้วเราก็พับครึ่งเลยนะคะ พับครึ่งไปเลยค่ะ เริ่มพับกันเลยนะคะ หยิบเส้นที่1มา นำเส้นที่2มาคล้อง เส้นที่3มาคล้อง เส้นที่2 เส้นที่4 สอดเข้าไปในช่องที่1 นำมาคล้อง ปลายของเส้นที่3 ดึงออกมาค่ะ เสร็จแล้วก็รวบเข้ามาค่ะ เราจะใส่เหรียญไปในขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาแล้วค่ะ สอดเข้าไปเลยค่ะ ใส่เหรียญเสร็จแล้ว เราก็จะนำเส้นทางด้านซ้ายพาดทับมา ก็จะทับไปตามแนวตามเส้นเขาค่ะ เสร็จแล้วเราก็สอดเก็บเลยค่ะ ก็ บีบให้แน่นๆค่ะ จากนั้น เราก็ยังไม่พลิกไปไหนนะคะ ใช้หน้านี้ค่ะ หน้านี้คือหน้าหลังค่ะ เราก็จะทำหน้าหลังก่อนค่ะ เราก็จะจับเส้นที่สั้น เส้นทางซ้ายนะคะ เส้นที่สั้น จับพลิกไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ ให้ขนานกันแบบนี้ค่ะ พลิกกลับมาด้านหน้าค่ะ ปลายเขาก็จะชี้มาทางขวานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะจับริบบิ้นลักษณะนี้ค่ะ ตอนนี้เส้นนี้หนีก่อนค่ะ จับ ริบบิ้นลักษณะนี้ค่ะ จับปลายริบบิ้นลักษณะนี้ นำมาสอด ช่องนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงมาแบบนี้นะคะ ป้าศรีก็จะไม่ได้กดตรงนี้ให้เขาบี้นะคะ กดแค่ริมๆตรงนี้ค่ะ เส้นต่อไปค่ะ พลิกมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ ให้เส้นริบบิ้นเข้ามาขนานกัน แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับมาด้านหน้าค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะชี้มาทางขวาแบบนี้ค่ะ มาขนานกับเส้นเดิมของเขาอยู่นี่ค่ะ จับริบบิ้นลักษณะนี้ค่ะ สอดเข้ามาในช่องนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ทำเส้นต่อไปค่ะ พลิกไปทางด้านหลังค่ะ แบบนี้ค่ะ พลิกกลับมาด้านหน้าค่ะ แบบนี้ค่ะ จับปลายริบบิ้นค่ะ แบบนี้ค่ะ สอดค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ พลิกไปทางด้านหลังแบบนี้ค่ะ พลิกกลับมาด้านหน้าค่ะ จับปลายริบบิ้นลักษณะนี้ค่ะ ดึงค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้ ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาสอดเก็บ ริบบิ้นทางด้านหลังค่ะ จับมาแบบนี้ค่ะ ให้มาทางด้านขวาค่ะ จับปลายริบบิ้นลักษณะนี้ค่ะ สอดเข้ามาค่ะ ก็จะมาโผล่ ในช่องของมุมแหลมนี่นะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ จับริบบิ้นมาทางขวาแบบนี้ค่ะ จับปลายแบบนี้ค่ะ สอดไปค่ะ ก็จะแบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปค่ะ พลิกมาทางขวาค่ะ จับปลายแบบนี้ค่ะ สอดเข้าไปค่ะ ดึงออกมาค่ะ และเส้นสุดท้ายค่ะ พลิกมาทางขวาแบบนี้ค่ะ จับปลายแบบนี้ค่ะ สอดมาค่ะ ก็จะมาโผล่ ตรงกลางของ มุมแหลมนี่ค่ะ แล้วก็กดๆลงไปหน่อยค่ะ ทีนี้หน้าหลังก็เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับมาด้านหน้าค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ พลิกไปด้านหลังเลยค่ะ แบบนี้นะคะ พลิกกลับมาด้านหน้าค่ะ แบบนี้ค่ะ จับปลายลักษณะนี้ค่ะ สอดเข้าไปค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ พลิกไปทางด้านหลังค่ะ พลิกกลับมาด้านหน้าค่ะ จับปลายแบบนี้ค่ะ นำมาสอด แบบนี้ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ พลิกไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ พลิกกลับมาด้านหน้าค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ จับปลายลักษณะนี้ค่ะ สอดเข้าไปค่ะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ พลิกไปด้านหลังค่ะ พลิกกลับมาด้านหน้าค่ะ จับปลายแบบนี้ค่ะ สอดเข้าไปค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะมุม เสร็จทั้ง8มุมแล้วค่ะ ทั้ง4เส้นก็จะมาอยู่ตรงกลางค่ะ แล้วก็จะจับเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก็ได้ค่ะ แล้วก็จับเส้นนี้มาค่ะ จับในลักษณะนี้นะคะ จับด้านบน แล้วก็หันมาค่ะ สอดเข้าไปค่ะ เขาก็จะมาโผล่แบบเดิมค่ะ ก็ดึงประมาณนี้ก่อนค่ะ ต่อไปค่ะ จับริบบิ้นมาทางด้านนี้ แล้วก็จับ ด้านบน ก็หันปลายริบบิ้นมาค่ะ เสียบลงไปค่ะ ต่อมาค่ะ จับมาแบบนี้ค่ะ จับทางด้านบนค่ะ สอดลงไปค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ดึงมาค่ะ แล้วก็ดึงดูให้มันสวยงาม ทีนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาตัดริบบิ้นส่วนเกินกันค่ะ มันค่อนข้างจะตัดยากค่ะ เราเลยดึงอันนี้แน่นนิดนึง เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วก็เราจะถอยกลับคืนไปนิดนึง แล้วก็ตัดค่ะ มันค่อนข้างตัดยากเพราะว่ากลัวไปโดน มุมของเขาค่ะ ต้องค่อยๆตัดค่ะ เราก็จะถอยกลับมานิดนึงค่ะ เพื่อเราจะได้ไม่เห็นรอยตัดเมื่อกี้ แบบนี้ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ดาว8แฉกนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ ใช่ไหมคะ แป๊บเดียวเสร็จเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าศรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ